ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายกิจการนิสิตนะครับคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ยังจัดให้มี งานไหว้ครูเกิดขึ้นดังที่ทุกท่านทราบนะครับว่าสถานการณ์ของโควิด -19 เราไม่สามารถที่จะเจอกันด้วยตัวต่อตัวได้นะครับก็ในโอกาสวันไหว้ครูนี้นะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนในการที่จะขอ ให้โอวาทกับนิสิตทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้คำนึงถึงการที่เราอยู่ในสถานที่แห่งนี้เราอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการการใช้ชีวิตต่างๆในคณะแพทยศาสตร์แห่งนี้ก็ขอให้พวกเราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นครูเป็นศิษย์นะครับในโอกาสวันไหว้ครูก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานับถือนะครับจงได้โปรดบันดาลให้พวกเราประสบความสำเร็จในการเรียนการสอนแล้วก็ขอให้จบไปเป็นแพทย์ที่ดีดังที่พวกเราตั้งใจไว้ทุกประการครับ